คนที่ทิ้งคุณไปในตอนนั้น ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้เป็น Random นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอดูบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมาหน่อยนะคะ เป็นอะไรยังไงกันบ้าง ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ นะคะ โอเค ขอดูหน่อยนะคะ บรรยากาศในความสัมพันธ์ มันเหมือนตัวคุณเองแบกรับปัญหา แบกรับความใจร้อนของเขา แบกรับความเพื่อนเยอะ หรือว่าความสำมะเลเทเมาของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาคนนั้นดูจะเป็นคนที่ออกแนวแบบเจ้าชู้เนาะ เป็นคนที่เหมือนแบบ เขาอาจจะนอกใจคุณอยู่บ่อยครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้คุณเองรู้สึกถึงความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ มันทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่า ไม่อยากไปต่อ <laughs> มันทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าจะไปต่อจริงๆหรอ จะอย่างนี้จริงๆหรอ หรือว่า มันจะไปต่อยังไง ตอนนี้เหนื่อยแล้วนะ ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งเลยนะที่ทำให้คุณสามารถก้าวออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้เนี่ย ที่ผ่านมานะ คือการกลับมารักตัวเอง การที่ตัวคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็กลับมารักตัวเองได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากไพ่ที่ขึ้นมานะอ่ะโอเค เดี๋ยวขอดูลัคนาราศีกันหน่อยนะคะ อาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวคุณ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวเขาก็ได้เช่นกันนะคะ ขอดูลัคนาราศีหน่อยนะ เป็นชาวราศีพิจิกค่ะ ราศีธนู ทอรัสนะคะ ราศีพฤษภค่ะ เป็นชาวราศีกุมนะคะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิก แล้วก็ราศีมีนก็ได้เช่นกันนะ อาจจะเป็นของคุณหรืออาจจะเป็นของเขาก็ได้เนาะ อ่ะมาดูกันนะคะว่าแล้วในตอนนี้เนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง คนที่ทิ้งคุณไปในตอนนั้นนะ ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างคะในตอนนี้ ไพ่ใบแรก ก็คือเดทเลยนะคะ สิ่งที่เห็นเด่นชัดเลยนะ เขาคิดถึงคุณในตอนนี้ เขาคิดถึงคุณ แอบส่องคุณบ่อยนะคะ มีความรู้สึกว่าคิดถึง อยากเข้ามา อยากเข้าหา อยากทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม คืออยากขอโอกาสแหละพูดง่ายๆ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยชีวิตของเขานะคะ มันมืดมนอ่ะ มัน ต้องการหาที่พึ่งอ่ะ อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของคนที่กำลังมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่อีโก้จ๋าของเขา เขาจะไม่ค่อยยอมขอความช่วยเหลือจากใครเท่าไหร่ เพราะว่า เหมือนอายด้วยในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่า ด้วยความอีโก้อะเขาก็จะแบบว่าเออไม่หรอกฉันต้องง้อเหรอฉันต้องขอความช่วยเหลือจากใครด้วยเหรอทั้งๆที่ตัวเองก็คือเหมือนแบบว่า เจ็บหนักเหมือนกันกับสถานการณ์ที่ตัวเองกำลังเจออยู่คือแย่เหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครในตอนนี้เนี่ยเขามีความคิดถึงคุณแล้วก็ส่องคุณอยู่บ่อยๆนะคะอยากขอโอกาสอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนึงนะไหนขอดูหน่อยแล้วเขาจะมีการ take action ไหม จะมีการ take action อะไรไหมเอ่ย10เหรียญ โอ้ Devil ขึ้น Devil ขึ้นนะคะขอดูหน่อยนะจะ take action อะไรไหม โอเคเข้าใจละคือจากไพ่ที่ขึ้นมานะตัวเขาเองก็ยังไม่ได้มีการจะ take action อะไรในตอนนี้นะคะก็ยังคงคิดถึงเฉยๆยังรู้สึกเป็นห่วงยังรู้สึกว่า อยากส่องแบบนี้อยู่เฉยๆยังไม่คิดที่จะ take action มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะมีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วก็ได้หนึ่งนะคะหรือไม่อย่างนั้นก็เขาเองอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ก็มีเจ้าของด้วยเช่นกันก็เลยทำให้ไม่ได้คิดที่จะ take action อะไรในตอนนี้ค่ะ